คิชฌกูฏจันทบุรี สรรพคุณ สูดดม บรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะ หน้ามืด คล้ายจะเป็นลม ทาแก้ปวดเมื่อย บวม เคล็ดขัดยอก ฟกช้ำ แก้พิษ แมลงสัตว์กัดต่อย นวดคลายกล้าม น้ำมันหอมสมุนไพร เสลดพังพร พระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏจันทบุรี สรรพคุณ สูดดม แก้ลม หอมเย็นสดชื่น แก้พิษ แมลงสัตว์กัดต่อย บรรเทาอาการปวดบวม เคล็ดขัดยอก ฟกช้ำ น้ำมันหอมสมุน
ถึงความกตัญญูกตเวทิตา เพื่อจะยกย่องเกียรติของหลวงพ่อท่าน ให้เป็นที่ประจักษ์ของสังคมตลอดไป สำหรับ ท่านที่มีศรัทธาจะร่วมบุญสร้างมณฑปหลวงพ่อเขียนก็จะมีเหรียญสิบสองราศีของหลวงพ่อเขียน มีขนาดขนาดนี้แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่ง ขนาดนี้เป็น ให้เราทั้งหลายได้เป็นที่ระลึกในการมาร่วมบุญในการครั้งนี้และครั้งต่อไป